ปรับ skill Ashe ทำให้ตอนเนี้ยมันเป็นตัวที่อ่อนที่สุดในเกมแบบค่อนข้างน่าเกลียดเลย หรือแม้แต่ Crystal Gambit ที่ให้ของเยอะมากๆ จนผมแอบกลัวว่ามันจะเก่งเกินไปเหมือน Cypher เซตที่แล้วหรือเปล่า ดังนั้นผมทำนายว่าเดี๋ยว B Patch มาแน่นอน เจอกันคลิปวิเคราะห์ 15.5B ทีเดียวนะ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวแข่งขันในรายการ tier 1 และ 2 ที่กำลังจะถึงนี้ เราไม่คิดว่าจะมี B Patch ที่เกี่ยวกับการปรับสมดุล แม้ว่าในปัจจุบันจะมีบางจุดที่ไม่สมดุลอยู่บ้าง แต่เรามองว่าการแก้ไขที่ดีที่สุด คือการรวมไว้ใน patch ถัดไปทั้งหมด เราต้องการหลีกเลี่ยงการทำ B Patch ขนาดใหญ่ และไม่คิดว่าการอัปเดตเล็กๆ จะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวที่เหมาะสมสำหรับ meta ในปัจจุบัน วิเคราะห์เมต้าแพตช์ 15.5 เนื่องจากวันนี้ผมมีอะไรที่อยากจะบ่นโคตรเยอะ ตั้งแต่เรื่อง balance ไปจนถึง bug เลย ฉะนั้นผมจะไม่อ่าน patch note ให้ฟัง ใครไม่อยากฟังผมบ่นก็กด skip ไปช่วงวิเคราะห์ได้เลย ผมทำ timestamp ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อย่างแรกเลยก็คือตัวละครที่ผมเกริ่นไว้ในคลิป short JAD ซึ่ง average placement เนี่ยถือว่าค่อนข้างห่วยมาก อยู่ห่างกับ4 cost ตัวอื่นประมาณ 2 เมตรได้ ขนาดที่เรียกว่า unplayable ได้เลย เพราะ patch note ล่าสุดเนี่ยมีการปรับ Ashe มาให้จำนวนลูกศรเนี่ยไม่สเกลตามความเร็วโจมตีแล้ว แล้วก็รูปหลังด้วยการให้ damage skill มาหน่อยนึง แต่มึงเป็น duelist ที่ให้ความเร็วโจมตีนะเว้ย เนื่องจาก skill ของ Ashe scale ไปกับความเร็วโจมตี เธอมักจะต้องพึ่ง build item ที่สมบูรณ์แบบและ duelist 6จนเกินไป เราจึงปรับ skill ให้สร้างความเสียหายมากขึ้นทำให้ build item ที่สำคัญน้อยลง และเปิดโอกาสให้ผู้เล่น flex เธอออกไปจากบอร์ดให้ได้มากขึ้น Monster Trainer ไม่มีการเก็บเลเวลแล้ว เย้ เราจะไม่ต้องรอ drop ลูลูตอน 2-1 ถึงจะได้เล่นโปเกมอนแล้ว พอมันเก็บเลเวลไม่ได้เนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องตัวเลข skill และก็การ balance ที่ตอนเนี้ยเอเวอเรสของแรมมัสเนี่ยห่วยมาก ห่วยในปริมาณที่ดีกว่าแอดด้วยระยะ 1Y กลับกันไอ้กบตัวน้อยเนี่ยโคตรโกง เอเวอเรสดีถึงขั้นที่จะไปตีเนียนกับพวก4 cost 5 cost เฉย แต่ก็พอให้อภัยได้แหละ คือมันเพิ่ง patch แรกอะที่เอาเรื่องเลเวลออก อาจจะกะตัวเลขไม่ถูกกันบ้าง มันเข้าใจได้อยู่ แต่ลูลู toggle bug เนี่ย คืออะไรเออมันไม่มีเรื่องการเก็บเลเวลแล้วยี่ผมโดนแย่งเล่นคอกมอไม่เป็นไร ผมแค่เปลี่ยนไปเป็นแรมมัสที่มันไม่มีคน เล่นน่ะ
Now?
แล้วก็ roll หาแรมมัส3ดาวพอจะเริ่มสู้ปุ๊บ ผมก็เปลี่ยนแรมมัส3ดาวไปเป็นคอกมอ3ดาว ทีนี้ผมก็จะ roll เจอง่ายขึ้นแล้ว
<laughs> This is so fucking stupid.
ไอ้เช่นนี่กูจะต้องเจอคอกมอ3ดาว2บ้านที่ stage 4ไปถึงเมื่อไหร่วะ นี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่อง Extra Shop ที่ลูลูมันให้ด้วยนะเนี่ย
Oh, <laughs> wait, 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 wait. The 3 cost galaxy where you start with the 3 cost. If you play the Kog'Maw, or not the Kog'Maw, the Lulu, and you swap it to anyone, you can see an extra fucking shop. Oh my god.
ต่อมาก็คือจิงที่อยู่ดีๆ missile มันก็ใหญ่ขึ้น เพราะมันมีผลไม้ใหม่ให้ลองในเซิร์ฟ test แต่ก็เอาออกไปในเซิร์ฟจริงแล้วนะ แต่ไหนๆก็ทำมาละ เอาออกก็น่าเสียดาย ติดไปเป็น passive จิงแม่งเลย
They said the Jinx rocket is bugged and is like too strong. The fourth rocket specifically. Oh my god, it's so funny. He went mage to get to the fourth rocket sooner. Oh yeah, it did hit the whole board.
แต่ bug อันนี้เขาว่าแก้แล้วนะ ที่จริงเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ผมอยากบ่นมาก เช่น artifact ที่โกงเกินไปอย่างอาริลูเดนหรือว่าฟิตโบนที่อยู่ดีๆก็เอา backline เราไปแบบงงๆ หรือคาตาที่ไม่ค่อยเก่ง แต่ได้ฮอตแสงแล้วกลายร่างเป็นไซย่า2เลย รวมจนไปถึง augment โกงๆอย่าง Aura Farming ที่อยู่ดีๆ ก็ได้5 cost 2ดาวมาเล่น stage 4งงๆ ด้วยความที่เซตเนี้ยการเล่น comp สัก comp หนึ่งอ่ะมันจะมีผลไม้ที่เป็น meta ตลอด เช่นอย่าง patch ก่อนๆเนี่ยเราก็จะคุ้นชินว่าอูเดียเนี่ยมันก็ต้องคู่กับคอร์ซอลแก๊งแก๊งก็ต้องคู่กับสเตชี่อาร์มซึ่งมันก็เกิดการ re หาผลไม้รัวๆจนกว่าจะได้อันที่ถูกใจ ผมก็เข้าใจ dev เขาแหละตอนที่เขาเอาผลไม้เข้ามาก็เพื่อให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์เล่นอะไรแปลกๆทำ combo เท่ๆแต่สุดท้ายพอ balance ไม่ได้ผมมองว่า Anomaly ของเซต13เนี่ยยังดีกว่าอีกโอเคพอละผมเอาเวลาอ่าน meta ให้คนดูฟังไปบ่นเยอะเกินละเดี๋ยวผมพาเข้า meta เลยแล้วกัน เราเริ่มจาก tier list อันเก่าเนี่ยที่ผมทำเอาไว้ ผลไม้ Stretchy Arm เนี่ยโดนเอาออกไปแล้ว ดังนั้นผมว่า Viego เนี่ยอ่อนลงค่อนข้างมาก ผมเอาออกจากตารางไปก่อนแล้วกัน ต่อมาคาม่าหุ่นยนต์ ผมว่ามันก็ยังเก่งอยู่ถ้าเกิดเราไปถึง 7 แต่มันก็จะมีspot เล่นลำบากแบบว่าเราจะต้องเลือกเจ็บที่ stage 4เพื่อขึ้น 9 ที่ stage 5 หรือจะ roll ลึกๆที่ stage 4เพื่อเอาตัว4 cost 2ดาวมาเล่นให้ stable ซึ่งบอร์ดเนี้ยผมว่าเราควรเลือกที่จะเล่น win streak และ stage 4เนี่ยไม่ต้องใช้เงินเยอะ ปล่อยแพ้ไปบ้าง แล้วค่อยไประเบิดพลังที่เลเวล 9 เหตุผลก็เพราะ 7 กับ 5 mech เนี่ยมันต่างกันมากๆเลย แต่ถ้ามั่นใจว่าหาโยเนะที่ stage 4ได้ เช่น Aura Farming การ roll 8ลึกๆให้บอร์ดแข็งก่อนขึ้น 9 เนี่ย จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ ต่อมาบอร์ด Ryze ที่ Ryze แบกทุกอย่างไว้บนหลัง ตอนนี้โดนลงดาบไปแล้ว Ice Bender ที่เขาบอกว่า rework แต่ผมว่ามันอ่อนลงแบบรู้สึกได้เลย นอกจากนี้ Socialite Aatrox หรือที่ผมเรียกว่า Aatrox ส่องแสงเนี่ย โดนเอาออกไปแล้ว สมควรแล้วแหละ ผลมันเก่งเกิน ผลมันควรจะทำให้เรา position ยาก แต่มันดันวนรอบ map ได้แบบพอดิบพอดีเลย กลายเป็นว่าแทบไม่มีข้อเสียเลย นอกจากหายากอะนะ Soul Fighter ซามิล่าผมให้บอร์ดนี้อยู่ที่เดิมแล้วกัน โดนแค่ Viego ไปเลยไม่ค่อยมีผลมาก แต่แนะนำให้มี1 splash Soul Fighter ใส่ให้หมีนะ จะทำให้เล่นง่ายโคตรๆ ต่อมาบอร์ดที่รอดมาได้ไงก็ไม่รู้ อดีตลูกรัก Star Guardian ของผม เนื่องจากมันหลบได้ทุก nerf เลยทำให้ตอนนี้กลายเป็น comp ที่ดีที่สุดในเกมไปแล้ว ด้วยความที่patch ที่แล้วเนี่ยมันปรับมาให้trade น้อยๆก็เก่ง ถ้ามี splash เอาไปเล่นสุดสายก็โหด เช่น จิงป๊อปปี้นิโกะไปผสมเต้หรือวารัต หรือว่าจะเอาไปเล่นสเวนโลหะอาริ3หรือว่าจะไป fast 9เล่นเซราฟีน2ก็ได้ ทำให้ตอนเนี้ย Star Guardian เป็นบอร์ดที่ flex ที่สุดตั้งแต่เซต15 ออกมาแล้ว รอดูจิงสีบ้านในทัวร์ที่กำลังจะมาถึงไม่ไหวเลย ต่อมาเป็นจิน Protector ผมว่ามันไม่ค่อยเฉิดฉายใน meta นี้เท่าไหร่ แต่เปลี่ยนเป็น The Cool Reroll เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะโอเคกว่า แต่ก็ไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นนะ มัน TF Gamble อะไม่มี Aura Farming ก็อย่าเล่นเลย อันนี้เตือนแล้วนะ เมาสฮาบอร์ดนี้ base มันเป็น6 Heavyweight Darius Kin Jayce แต่เกมอะมันเอาผล Fusion Dance ออกไปแล้ว จริงๆ ผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะ แต่มันต้อง spot ดีจริง ๆ แบบว่ามี Lich Shop หรือว่ารวยมากๆ ดังนั้นผมขอเอาลงไปก่อน มันเล่นเอาที่ 1 ยากไปหน่อย Kayle เหมือนเดิม condition เล่นน้อย เล่นเมื่อรวยมากๆ Kayle มาไว ไปถึง6 rate แอบแย่นิดนึงตรงที่ผลไม้ Hero Arc เนี่ยมันหาได้ยากขึ้นแล้ว แต่บิว No Guinsoo ผมว่ายังเก่งเหมือนเดิมเลย อยากรู้ทำไมไปดู short ผมแปะไว้ให้ใต้คลิป ผัวเมียผัวเมียไปไกลหมดเวลาเองละ ไคซ่า เนื่องจากลัมมัดเนี่ยกระจอกแมวสุดๆตอนนี้ ผมเอาออกไปก่อนเลยสโมเดอร์นี่ผมว่ามันเล่นได้พอๆกับมอสฮา มันใช้บอร์ดเดเลสกินเจสเหมือนกัน พอโดนปรับก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ถ้าผมจะเล่นก็เล่นต่อเมื่อเราขาด damage จริงๆ เช่นแบบว่าผมเล่นยาสุโอะบัตชั่น แล้วเทคสโมเดอร์ลงไปตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ ผมขอออกไปก่อน คอกมอโปเกมอนตัวเดียวที่เหลือรอดและค่อนข้างเก่งมากด้วย เล่นกระแทง6ตัว 6 Protector 6 Bastion 6 Heavyweight 6 จักอะไรก็ได้ ยูมิ เนื่องจาก patch ที่แล้วเนี่ยอ่อนโคตร patch นี้ได้ buff มา แต่ buff ที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยพอจะทำให้เราชนะล็อบบี้ได้เท่าไหร่ ซึ่งผมไม่ชอบ comp ที่เล่นเอาแค่top 4อ่ะ มันไม่ที่ 1 แบบเนี้ยมันบวก LP น้อยอะเอาไว้ตรงนี้พอ ยาสุโอะบัตชั่นเก่งแต่ต้อง position แล้วก็ต้องฮิต ถ้ามี Lich Shop เนี่ยผมว่าเก่งเลย คิดว่ามันอยู่ต้น B ปลาย A แต่ผมค่อนข้างอวยนะ bias นิดหน่อยให้อยู่ตรงนี้แล้วกัน เก่งแต่แม่งเรื่องเยอะอาคาริช่วงนี้มาแรงเล่นง่าย ยังไม่ค่อยมีคนแย่ง ชนะพวก comp damage ช้าๆ หน้าที่ของมันเลยก็คือกระโดดเข้าไปล้วงให้ได้ แต่ก็โดนเขา counter position ใส่ได้นะ ผมไว้ตรงนี้แล้วกัน สุดท้ายจันน่าบอร์ดมันเก่ง แต่มันต้องการ perfect item ต้องการ perfect power up spot ที่เราจะไปเล่นมันจริงๆเนี่ยค่อนข้างน้อย ยกเว้นแต่ว่าเราจะ force ไปเล่นจริงๆ ผมให้ B ไปก่อนแล้วกัน นอกจากนี้ครับ อะไรที่มันเป็น optional เช่น Hero Augment เนี่ย ผมให้เก่งทุกอันเล่นได้หมดเลย โดยมีเคนเนนเนี่ยที่คิดว่าน่าจะลั่นที่สุดละ ต่อมาเป็น Artifact กับ Radiant Item นะ จะมีคาตาลิน่าที่ถ้าได้ฮอสแสงเนี่ยจะ up tier ขึ้นมากๆเลย แต่ถ้าไม่มีบอร์ดจะค่อนข้างเหวี่ยงนิดหน่อย เจสเคทลินคล้ายๆกันอยากได้คัตลาสอยากได้สเตแลกแล้วก็เวียโก้เนี่ยที่แขนไม่ยาวเป็นลูฟี่และไม่มี Artifact ผมไม่แนะนำให้เล่นเลย จบแล้ว Final Tier List ของผม ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ เจอ